สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่วงซื้อจริงรีวิวจริงไม่จกตาจากพวกเราเบสท์รีวิวเอเชียค่ะแน่นอนค่ะว่าในปีนี้นะคะเราได้รีวิวสินค้าจริงกันไปมากมายแต่ไอเทมส่วนใหญ่ค่ะที่เราซื้อมารีวิวนะคะเป็นสินค้าจากเซเว่นแป้งพับค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพมากค่ะสามารถปรับผิวให้เรียบเนียนแล้วก็พกพาได้ง่ายหากต้องการ touch up ผิวระหว่างการเดินทางก็สามารถนำแป้งพับนะคะใส่ในกระเป๋าแล้วก็หยิบขึ้นมาใช้ได้เลยค่ะแป้งพับจากเซเว่นที่เรานำมารีวิวในวันนี้ค่ะจะมีสามแบรนด์ด้วยกันค่ะเป็นสินค้าที่เราเลือกเองนะคะทั้งหมดค่ะแล้วก็ไม่มีสปอนเซอร์ไปดูกันค่ะว่าแป้งพับจากเซเว่นนะคะแบรนด์ไหนเนี่ยจะเหมาะกับคุณมากที่สุดค่ะ Babalah Becca ยู วี ทู Way Powder Cake เอส พี เอฟ ยี่สิบ เปิดตัวกันด้วย Babalah ค่ะแป้งแม่มดในตำนานค่ะที่ใครๆก็ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับข้อมูลที่ทางแบรนด์ให้มาค่ะพบว่าแป้งจาก Babalah ค่ะเป็นแป้งผสมรองพื้นที่มีเนื้อเนียนละเอียดบางเบาสามารถทาได้ง่ายและก็มาพร้อมค่ากันแดด เอส พี เอฟ ยี่สิบ ที่ช่วยป้องกันแสงแดดได้แป้ง Two Way ของเขาค่ะจะใช้ได้สองแบบนะคะสามารถทาได้ทันทีเลยก็ได้หรือจะทาแบบผสมน้ำก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแพ็กเกจของแป้งพับนะคะมาในตลับสีดำทรงกลมพกพาได้ง่ายขนาดค่อนข้างเล็กค่ะสามารถใส่ในกระเป๋าเสื้อหรือว่ากระเป๋ากางเกงได้อย่างสบายๆปริมาณอยู่ที่เจ็ดกรัมค่ะเมื่อเปิดด้านในออกมาค่ะก็จะมีกระจกแล้วก็พับมาให้ทางเราเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบพับมากค่ะเพราะว่านุ่มมากแล้วก็มีที่รองนิ้วมาให้อีกด้วยทำให้เราได้สามารถทาแป้งได้ง่ายขึ้นค่ะในบรรดาพับของรองพื้นทั้งสามแบรนด์ค่ะพับของ Babalah เนี่ยถือว่ายืนหนึ่งในเรื่องของความนุ่มค่ะในเรื่องของเนื้อสัมผัสของแป้ง Babalah รุ่นนี้ค่ะจะมีให้เลือกสองสีด้วยกันค่ะนั่นก็คือเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สอง เบอร์หนึ่งค่ะจะเหมาะสำหรับคนผิวขาวเหลืองส่วนเบอร์สองค่ะจะเหมาะสำหรับคนผิวสองสีประสิทธิภาพในการปกปิดของแป้ง Babalah ทำออกมาได้ดีมากเลยค่ะทางเราเนี่ยขอมอบมงให้เลยค่ะเพราะว่าปกปิดรอยสิวรอยแดงแล้วก็รอยดำได้เป็นอย่างดีส่วนเรื่องรูขุมขนค่ะแป้ง Babalah เนี่ยก็สามารถเบลอรูขุมขนได้ดีด้วยค่ะใครที่มีรูขุมขนกว้างค่ะแล้วก็อยากทำให้ผิวนั้นดูเรียบเนียนขึ้นสามารถใช้แป้งจาก Babalah ได้เลยค่ะเมื่อทาแล้วค่ะตัวแป้งน่าจะปรับผิวให้เรียบเนียนขึ้นทันทีไม่จำเป็นจะต้องทารองพื้นเลยก็ได้ตอบโจทย์สำหรับวันสบายๆค่ะประสิทธิภาพในการกันน้ำของแป้ง Babalah ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันค่ะทางเรานะคะได้ทำการทดสอบค่ะโดยการนำน้ำนะคะมาลูบที่หน้าในระหว่างที่ลูบหน้าค่ะน้ำนะคะก็ไม่ได้เปลี่ยนสีเลยค่ะเมื่อซับหน้าแล้วเนี่ยคราบของแป้งก็ไม่ได้ติดที่กระดาษเช็ดชู่ด้วยดังนั้นเมื่อทาแป้ง Babalah แล้วค่ะไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าแป้งเนี่ยจะหลุดถึงฝนจะตกก็เอาอยู่ค่ะ ปิดท้ายกันด้วยประสิทธิภาพในการควบคุมความมันค่ะเมื่อทาแป้ง Babalah ลงบนผิวแล้วค่ะสามารถลดความมันบนผิวได้ทันทีแต่ก็ไม่ได้ทำให้หน้าแห้งนะคะเพราะว่าผิวยังคงสวยฉ่ำอยู่ค่ะแต่แน่นอนค่ะว่ามันเนี่ยเป็นธรรมดาของแป้งค่ะระหว่างวันเนี่ยอาจจะมีความมันออกมาบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะหากถามเราว่าชอบ Babalah ตัวนี้ไหมนะคะบอกเลยค่ะว่าชอบค่ะเพราะว่าทาง่ายปกปิดดีควบคุมความมันได้แล้วก็กันน้ำได้ดีอีกด้วยค่ะถือว่าเป็นแป้งอีกหนึ่งตัวค่ะที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทารองพื้นหลังทาแล้วเนี่ยผิวจะเรียบเนียนขึ้นดูสวยขึ้นแล้วก็ bright ขึ้นอีกด้วยค่ะใครที่กำลังมองหาไอเทมแต่งหน้าสำหรับ everyday look นะคะสามารถเลือกซื้อแป้ง Babalah ได้เลยค่ะ Maybelline Fit Me Matte Poreless Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบแปด พี เอ บวกบวกบวก ถัดมาค่ะเป็น Maybelline ค่ะสำหรับคำเคลมที่ทางแบรนด์ให้มาค่ะก็คือคุมมัน สิบสอง ชั่วโมง matte ตลอดทั้งวันยังไงก็ไม่มัน อีกทั้งยังมาพร้อมกับค่า เอส พี เอฟ ยี่สิบแปด พี เอ บวกบวกบวก ป้องกันแสงแดดได้ค่ะแพ็กเกจของแป้งพัฟค่ะมาในกล่องขนาดกระทัดรัดค่ะ ด้านในค่ะจะมีตลับแป้งสีดำวงกลมค่ะที่ค่อนข้างจะทนทาน ด้านหลังค่ะจะมีรหัสติดอยู่ค่ะ เพื่อบอกโทนสีแล้วก็เบอร์ของแป้งค่ะส่วนด้านในของแป้งพับค่ะจะมีกระจกแล้วก็พับมาให้พร้อมเลยค่ะ โดยไม่ต้องเพิ่ม ปริมาณของแป้งพับค่ะจะอยู่ที่ หก กรัมค่ะ ถือว่าเป็นปริมาณที่พอเหมาะสำหรับพกพา ในเรื่องของเฉดสีค่ะ แล้วก็เนื้อสัมผัสของแป้งพับจากทางแบรนด์ค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด ห้า เฉดสีด้วยกัน แต่ ห้า เฉดสีนี้ค่ะจะเป็นไซส์ขนาดพกพาค่ะเฉดสีที่เราเลือกมารีวิวค่ะก็คือสี หนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ เพราะว่าเป็นสีที่หาซื้อง่ายที่สุดในเซเว่น เนื้อแป้งค่ะจะมีสีอมชมพูนิดๆค่ะ เมื่อทาลงบนผิวแล้วค่ะจะให้ความรู้สึกที่บางเบาไม่หนักผิว สบายผิว และยังช่วยปรับผิวให้ดู bright ขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะสำหรับเรื่องการปกปิดแป้งจาก Fit Me ค่ะที่สามารถปกปิดได้พอประมาณค่ะ สามารถปกปิดรอยแดงรอยดำได้ ถึงอาจจะปกปิดได้ไม่ดีเท่ากับแป้ง Babalah ที่เป็นแป้งผสมรองพื้น แต่ก็เหมาะสำหรับลุคแต่งหน้าประจำวันค่ะ ในการใช้งานค่ะทางเรานะคะ มองว่าควรจะใช้งานร่วมกับรองพื้นสูตรเดียวกันของทางแบรนด์ค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปกปิดสำหรับประสิทธิภาพในการเบลอรูขุมขนแป้ง Fit Me ค่ะจะมีเป็นสูตร Poreless ค่ะ สามารถเบลอรูขุมขนได้ จากการทาค่ะพบว่าปกปิดรูขุมขนเล็กๆน้อยๆได้อย่างเนียนกริบจริง แต่ถ้ารูขุมขนกว้างขนาดใหญ่นะคะอาจจะเอาไม่อยู่ค่ะ และอาจจะไปเน้นที่รูขุมขนขนาดใหญ่เหล่านั้นอีกด้วย ในเรื่องของการกันน้ำค่ะ แป้ง Fit Me นะคะสามารถกันน้ำได้ค่ะ และจากการทดสอบค่ะพบว่าในน้ำเนี่ยก็ไม่มีคราบของแป้งเลยค่ะ เมื่อใช้กระดาษเช็ดชู่ซับนะคะ ก็ไม่มีคราบแป้งติดมา ถือว่าประสิทธิภาพเนี่ยกันน้ำได้ดีเลยค่ะในเรื่องของการควบคุมความมันค่ะ แป้ง Maybelline นะคะ ถือว่ายืนหนึ่งค่ะ เพราะว่าแป้งพับนะคะเป็นสูตรที่คุมมันอยู่แล้ว เมื่อทาลงบนผิวค่ะที่มีความมันเนี่ยก็สามารถทำให้ผิวเนี่ย match ได้เลยค่ะ ส่วนความยาวในการคุมมันนะคะอาจจะไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงตามคำเคลม แต่ก็ดีกว่าแบรนด์อื่นค่ะ จุดที่เราชอบใน Maybelline ค่ะ เมื่อเราทาแป้งลงไปแล้วค่ะ จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็ป้องกันความมันเงาได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้แล้วค่ะ ยังมีเนื้อสัมผัสที่บางเบามากด้วยแต่ประสิทธิภาพในการปกปิดอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นักค่ะ แต่หากต้องการใช้งานจริงๆค่ะ ทางเราเนี่ยอยากแนะนำให้ใช้งานร่วมกับคอนซีลเลอร์ค่ะ ถึงแม้ว่าแป้งนะคะจะเป็นสูตร Poreless แต่ก็ไม่ได้เบลอรูขุมขนได้ดีขนาดนั้น อาจจะต้องใช้ primer ร่วมด้วยค่ะ Srichand Glamour Glow Foundation Power เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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  ปิดท้ายกันด้วย Srichand ค่ะสำหรับคำเคลมที่ทางแบรนด์ให้มาค่ะ ก็คือผิว glow เปล่งประกายแบบมีมิติ คนที่มีผิวแห้งค่ะ ก็สามารถใช้งานได้นะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของกรดไฮยาลูโรนิก เซรามายและเปปไทด์ช่วยบำรุงผิวระหว่างที่ทาแป้ง อีกทั้งยังมีค่าป้องกันแสงแดดอยู่ที่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 ค่ะ แพ็กเกจของแป้งพับค่ะ จากทางแบรนด์ที่ให้มาค่ะ จะเป็นกล่องสีชมพูค่ะ เมื่อแกะกล่องออกมาค่ะ จะพบตลับแป้งค่ะ ที่เป็นสีขาว แล้วก็มีโลโก้ Srichand อยู่ด้านหน้า ส่วนด้านหลังค่ะจะมีสติกเกอร์ค่ะบอกสีแล้วก็ปริมาณของแป้ง ปริมาณของแป้งพัฟค่ะจะอยู่ที่ สี่จุดห้า กรัมค่ะ ไซส์ของตลับแป้งค่ะจะมีขนาดที่เล็กสามารถพกพาได้ง่าย แล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกงได้ค่ะ เมื่อเปิดตลับแป้งมาค่ะ ด้านในจะมีกระจกแล้วก็ตัวพับ ตัวพับค่ะจะเป็นสีขาวทำมาจากฟองน้ำพับไม่ได้นุ่มค่ะ แต่ก็ไม่ได้หยาบจนเกินไป แล้วก็มีขนาดที่พอดีกับตลับแป้งเลยค่ะในเรื่องของสีและเนื้อสัมผัสแป้งพับค่ะมีให้เลือก สาม สีด้วยกันค่ะ โดยเฉดสีที่เราเลือกมาค่ะก็คือ วาย หนึ่งสองศูนย์ เมื่อทาแล้วค่ะเฉดสีนี้เหลืองมากเลยค่ะ เหลืองจนเราเนี่ยแอบตกใจ แต่เมื่อค่อยๆตบลงบนผิวค่ะจะพบว่าสีของแป้งนะคะจะเนียนไปกับผิวเลยค่ะ เป็นเฉดสีค่ะที่เหมาะกับสาวไทยจริงๆ เนื้อสัมผัสของแป้งค่ะจะมีความบางเบา ทาง่าย แล้วก็มีเม็ด shimmer เล็กๆอยู่ด้วยค่ะ หลังจากทาแล้วค่ะผิวเนี่ยจะผ่องแล้วก็เปล่งประกายตามคำเคลมเลยค่ะสำหรับการปกปิดแป้งพับจาก Srichand ค่ะให้การปกปิดได้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวรอยดำหรือว่ารอยแดงก็เอาอยู่ค่ะ เมื่อทาแล้วค่ะผิวเนี่ยจะเรียบเนียนขึ้นทันที ในวันที่ไม่ต้องแต่งหน้าหนักๆค่ะ ก็สามารถใช้ได้ และก็สามารถใช้แทนรองพื้นได้เลยค่ะ จุดที่เราชอบที่สุดค่ะก็คือแป้งค่ะให้ความเปล่งประกายของผิวได้ดีจริงๆ ในเรื่องของการเบลอรูขุมขนค่ะ แป้งจาก Srichand ค่ะสามารถเบลอรูขุมขนได้ดีค่ะ ทางเราเนี่ยชอบในประสิทธิภาพการเบลอรูขุมขนของ Srichand มากกว่าแป้ง Babalah ค่ะ เพราะว่าเห็นผลชัดกว่า ทาแล้วเนี่ยผิวเนียนจึ้งมากสมกับคำเคลมเลยค่ะ แป้งพับจาก Srichand ค่ะสามารถกันน้ำได้ค่ะ เรายังคงใช้วิธีนะคะใช้น้ำค่ะลูบหน้านะคะ ฝั่งที่ทาแป้งเหมือนเช่นเคยเลยค่ะ หลังจากน้ำนะคะได้สัมผัสกับตัวแป้งแล้วค่ะ แป้งจะไม่เกิดคราบแล้วก็ไม่ไหลเยิ้มแม้แต่น้อยค่ะ หลังจากซับไปแล้วค่ะก็ไม่มีคราบติดกระดาษทิชชู่ด้วย ดังนั้นวันไหนค่ะที่ฝนตกแรงๆเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะมีคราบไหลเยิ้มในเรื่องการควบคุมความมันค่ะ เมื่อทาแป้งพับไปแล้วค่ะ สามารถกลบความมันจากผิวได้เลยค่ะ แต่ไม่ได้ทำให้ผิว matte ขึ้นค่ะ เหมือนกับแป้ง Maybelline ค่ะ หลังทาแล้วเนี่ยผิวของเรายังคงดู glow ๆฉ่ำๆอยู่บ้างค่ะ ระหว่างวันเนี่ยก็สามารถ touch up เพิ่มได้ ทางเราค่ะมองว่า Srichand ค่ะเป็นแป้งผสมรองพื้นอีกหนึ่งแบรนด์ค่ะที่น่าสนใจ เพราะว่าตัวแป้งค่ะมี glitter อยู่ด้านใน เมื่อทาแล้วค่ะจะทำให้ผิวเนี่ยเปล่งประกายระยิบระยับ ดังนั้นเราขอสรุปเลยนะคะว่าแป้งพับที่ดีที่สุดแล้วก็ได้รับคะแนนมากที่สุดนั่นก็คือ Babalah Becca ยู วี two Way Powder Cake เอส พี เอฟ ยี่สิบ บอกเลยค่ะว่าสมมงกับการเป็นแป้งในตำนานจริงๆค่ะ เพราะว่าแป้งทาง่ายนะคะ ปกปิดได้ดี ทาแล้วในหน้าเนียนกริบ อีกทั้งยังสามารถกันน้ำได้อีกด้วยค่ะ ไม่มีไม่ได้แล้วค่ะ ถัดมาค่ะขอมอบมงรองนะคะให้กับ Srichand Glamour Glow Foundation Power เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 ตัวแป้งของเขาค่ะจะมี shimmer นะคะ เมื่อทาแล้วจะทำให้ผิวเนี่ยผ่องมาก สามารถปกปิดนะคะจุดบกพร่องของผิวได้ กันน้ำได้แล้วก็เบลอรูขุมขนได้ดีอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วย Maybelline Fit Me Matte Poreless Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบแปด พี เอ บวกบวกบวก แป้งจากทางแบรนด์คุมมันได้ค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีผิวมัน แต่น่าเสียดายค่ะที่ปกปิดแล้วก็เบลอรูขุมขนได้น้อยไปหน่อย ทางเราเลยขอมอบมงให้อันดับสามค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการรู้ราคาแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ เราได้แปะลิงก์ให้คุณด้านล่างวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ และสุดท้ายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe Best Review Asia นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ คลิปหน้านะคะเราจะเอาสินค้าตัวไหนมารีวิว ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ